สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องบ่าวแบงค์ channel อีกแล้วนะครับ นี่ก็ก่อนอื่นก็ ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยกับปีใหม่นี้นะครับเด้อสุผู้สุคนครับ วันนี้บ่าวแบงค์ก็สิพาพี่น้อง มากิน ย่างกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับรสเด็ดเลย ก็มีผักแกล้มครับนี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ไปเบิ่งที่ทำกันก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวกลับมากินกันนะครับ ครับ เราจะ มาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ ก็มาเบิ่งวิธีทำกันได้เลยครับ อันดับแรกเราต้องใส่พริกกระเทียมนะครับ พริกกระเทียมลงไป เราอยากได้เนื้อพริกหลายๆแต่บ่ต้องการเผ็ดเราจะใส่พริกเป็นพริกหยวกนะครับ พริกหยวกเราก็หั่นไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย เราจะใส่ ต้นหอมชีครับ นี่ หั่นลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้เราก็ จะใส่น้ำเชื่อมนะครับ ใส่น้ำเชื่อม ในการปรุงรส ไปก็ใส่ น้ำน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวเราได้บีบไปแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย เราก็จะ มาปั้นให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะครับ เพื่อให้ ผักของเรามีรสมีสีสันที่สวยงาม ครับหลังจากที่เราได้ปั้นพริกไว้แล้วนะครับเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ปรุงรสก็จะใส่ น้ำเชื่อมนะครับ สอง สาม ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ น้ำปลา น้ำปลาประมาณ สามช้อนครับ ใส่เบิ่งก่อน ถ้าบ่พอต้องใส่เพิ่ม ใส่ผงชูรสนิดนึงครับ เราจะมาปั่นต่อนะครับ ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปหมักกุ้งแล้วก็ไปย่างกันนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาหมักกุ้งเผากันครับ หมักเราก็จะหมักใส่แค่ ซอสซีอิ๊วขาวนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เราก็ ใส่ตรงนี้ก็ ไปเคาะให้ มันเข้าตัวกุ้งนะครับ ก็เอารสชาติแค่นิดนึงแล้วเขาจะได้สีกุ้งที่ สวยงามนะครับ เวลาเราเผาออกมา ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมนูกุ้งย่างของเรา เอามากินกันเลยครับพี่น้อง มากินกับบ่าวแบงค์เลย อืม ลองต้อนรับปีใหม่ นี่ครับมีโอกาสก็ไปหาซื้อของครับ ไป วันหยุดได้มื้อหยุดยาวพอดี ได้มื้อหยุด ยาวต่อกันสามมื้อครับ ก็เลยได้ไป หาซื้อของมาเฮ็ดถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ อยากจะกิน กุ้งเผาครับ กุ้งย่างก็เลยไป หาซื้อมาเฮ็ดกิน นี่ครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห ตอนข้นๆเลยครับ เอาปั่นเอาเลย อืม จิ้มจี๊ดจ๊าดดีครับ ครับพี่น้อง ของกุ้ง ขาดกุ้งกับตัว ใหญ่อยู่ พอได้ สะใจ ใส่กับ น้ำจิ้ม อืม ซีฟู้ด จัดจัด อืม สุดยอดนะครับ อืม ไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยว อืม กับน้ำจิ้ม นี่ผักกับปลาเป็นไงครับมัน นี่ผักสลัดตกแต่ง พี่น้องต่อครับ โอ้ย กุ้ง ผมก็มักกินกุ้งนะครับมักกิน ซื้อมากินดูอยู่กุ้งนี่เพราะว่ามักกินกุ้ง จะคำ นี่สะใจสะใจเลย นี่ต้องใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสะใจขนาดครับ แบบนี้เรียกมันสิ เอาเนื้อเข้าหนัง อืม ใช่ อืม จิ้มกินกับหยังก็แซ่บเลยครับ ซีฟู้ด อืม อืม เนาะ อื้อฮือ แซ่บครับ <laughs> โอ้ ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันก็ได้กินแล้วอิ่มแล้วมื้อนี้ สะใจ ถูกใจคักแล้ว ก็สำหรับใครที่มักคลิปแบบนี้นะครับ มักเบิ่งการเฮ็ดอาหาร เฮ็ดจั่งซี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบ่าวแบงค์ ช่องบ่าวแบงค์ด้วยนะครับเด้อ ก็มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าพ้อกันใหม่ แล้วถ้าเบิ่งว่าจะเป็น อี พี น่าจะเป็นเมนูหยัง ก็มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ